สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Cha เย็นอีกแล้ว เย้ก็ Cha เย็นจะพาทุกคนมาอยู่ในเกม ARK อีกเหมือนเดิม ตามคอมเมนต์ของน้องเลยนะว่าน้องเนี่ยอยากจะให้ Cha เย็นทำอะไร วันนี้เนี่ย Cha เย็นก็จะมาทำตามคอมเมนต์อีกเช่นเคย ก็คือมีน้องขอมาว่าอยากให้ Cha เย็นเนี่ยผสมพันธุ์ไอ้เจ้าเสือปีนต้นไม้ให้หน่อย ก็ได้เลยนะทุกคนนะ Cha เย็นก็อยากเห็นลูกของไอ้เจ้าสองตัวนี้เหมือนกัน เพราะว่า Cha เย็นเนี่ยยังไม่เคยเห็นไอ้เจ้าลูกของเสือปีนต้นไม้เลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปทำการผสมพันธุ์กันเลย ลุย ก่อนอื่นเลยนะทุกคนเราก็ต้องตัว อี ค้างไว้แล้วก็ทำการผสมพันธุ์น้องก็คือผสมพันธุ์เนี่ยมันสามารถทำได้สองแบบก็คือกดแบบ wandering แล้วก็ mating wandering เนี่ยคือการเดินวนรอบๆอ่าแล้วก็มีโอกาสที่เจ้าสองตัวนี้เนี่ยจะเดินแยกออกจากกันด้วย ถ้าจะทำเป็น wandering อ่ะแนะนำให้แบบมีกรอบมีรั้วที่จะพอให้เจ้าสองตัวนี้เดินแล้วก็มีโอกาสกลับมาใกล้กัน เพราะถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าสองตัวนี้ห่างกันใช่ไหม มันก็จะทำให้ เปอร์เซ็นต์ในการผสมพันธุ์เนี่ยลดลงอ่าแล้วก็ต้องเสียเวลาแบบเหมือนเป็นรีกลับไปศูนย์ใหม่เลยนะทุกคน ส่วนการ mating ก็คือเป็นการอยู่เฉยๆ แต่สามารถผสมพันธุ์ได้ Cha เย็นเนี่ยชอบใช้มากเลย แต่ไม่รู้ว่า มันจะให้ความแตกต่างอะไรนะทุกคน เออ ก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีความแตกต่างอะไร เพราะว่า ลูกที่เกิดมาเนี่ย มันก็จะ คำนวณจากเวลพ่อแล้วก็เวลแม่ด้วย อืม แต่ก็ไม่เสมอไปนะทุกคน อันนี้ Cha เย็นก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าสำหรับ Wandering กับ Mating เนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วก็ให้เด็กออกมาเนี่ยมีคุณภาพต่างกันแบบไหน โอเค เดี๋ยวเรารอไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยผสมพันธุ์กันเลย ก็ถ้าเราจะดูเปอร์เซ็นต์ในการ mating หรือว่าเปอร์เซ็นต์ในการผสมพันธุ์นะ เราจะต้องดูจากตัวเมียนี่ก็จะมีหลอดขึ้นมาว่า ผสมพันธุ์ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่ไอ้เจ้าเสือตัวนี้เนี่ยท้องกันเลยดีกว่า เพราะว่าชีรู้สึกว่าเสือไม่น่าจะ ไม่น่าจะไข่ปะ เออ มันน่าจะท้องมากกว่านะทุกคน โอเค ไปกันเลย โอเคทุกคน ไอ้เจ้าเสือสองตัวนี้เนี่ยก็ผสมพันธุ์กันเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการท้องแทนนี่ แล้วก็สามารถดูได้นี่เห็นป้าท้องเสือก็จะป่องๆขึ้นมานะทุกคนเอ้ย จะคลอดลูกออกมาแล้ว ใช่ยินว่าเสือสีส้มนี่ก็แบบน่ารักเลยนะ ดูสิ <laughs> มีการมองหน้าด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนที่ไอ้เจ้าเสือตัวนี้เนี่ยกำลังจะคลอดลูกออกมาเลยดีกว่านะทุกคน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราวับไปจนทุยเราวับไปตอนนั้นกันเลย เอาล่ะทุกคน จะเกิดออกมาแล้ว ปึ๊บ โอ้โห เกิดออกมาแล้วนะทุกคน นี่ เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราให้เจ้าเสือน้อยเนี่ยเดินตามมาเลยดีกว่า นี่เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว อ่า นี่ โอ้โห มืดพอดีเลยทุกคน เดี๋ยวเรารอเช้าแล้วกลับมาดีกว่านะ ไปกันเลย โอเคนะทุกคน ตอนนี้เนี่ย ไอ้เจ้าเสือตัวนี้เนี่ยก็ได้เกิดมาแล้ว แล้วน้องก็อยากกิน basic kibble ด้วย อ่า เดี๋ยวเราไปหาดูกันเลยดีกว่าว่า basic หรือว่า simple kibble เนี่ย เราต้องใช้อะไรทำบ้างนะทุกคน สำหรับ basic kibble นะทุกคนก็จะใช้ Emberry สิบ อัน เนื้อที่เผาแล้ว หนึ่ง อัน ไข่เป็น extra small egg หนึ่ง อัน ไฟเบอร์ ห้า อัน Mejoberry ห้า อัน เบอร์รี่แดง สิบ อัน Mejoberry นี่คือ Mejoberry สีม่วงนะทุกคน แล้วก็น้ำอีกหนึ่ง โอเค ตอนนี้ Cha เย็นก็ได้ทำการเอา basic kibble มาแล้วนะทุกคน อาจจะไม่ได้สอนทำนะ โอเค แล้วก็เอา basic kibble ไว้ที่เลขศูนย์อ่ะฮะ แล้วเราก็ให้น้องกิน นี่กดตัว E ไปเลย อุ้ย น่ารักมากทุกคน เห็นไหมเห็นไหม โอเค โห ถึงก็ต้องแบบเก็บรูปไว้เลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาดูกันว่าน้องเนี่ยอยากจะให้เราทำอะไรอีกนะทุกคน สำหรับการเลี้ยงสัตว์เนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่ว่าวิธีการจับเนี่ยมันยาก นั่นแหละ เออ บางตัวมันก็ อาจจะวิธีการได้มาเนี่ยอาจจะเพี้ยนๆนิดนึง บางตัวก็ยิงลูกดอกยาสลบธรรมดาอะไรแบบนี้ บางตัวก็จับ passive นะทุกคน อ่า เดี๋ยวอีก หนึ่งนาทีเราจะกลับมาเจอกันเลย มาเลี้ยงลูกเสือกัน โอเค ตอนนี้เนี่ยน้องต้องการที่จะ cuddle กับเราได้เลย ต้องการ cuddle เหรอไอ้หนู ปึ๊บ นี่ ก็จะประมาณนี้ น้องนี่ก็จะกินเนื้อธรรมดาเลยนะทุกคน อ่า กินเนื้อปลาน้องก็กิน กินหมดเลย จะเนื้ออะไรก็กินนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เดินทางมาจนถึงน้องโตได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน ตอนนี้น้องไม่ได้เป็นแบบเบบีเด็กน้อยแล้ว แต่ว่าน้องเป็นแบบ นี่ตามชื่อใกล้ๆเลย อ่า ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร ก็น่าจะเป็นช่วงวัย วัยหนุ่มสาว เออ ประมาณนั้น ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ cuddle ไปเลย สำหรับการเลี้ยงเจ้าเสือเนี่ยไม่ได้ยาก เพราะว่านี่เลยเราก็แค่ให้เนื้อน้องกินนะ หรือว่าถ้าอยู่ใน map เอ่อ Genesis หรือว่า Lost Island ใช่ไหม เลี้ยงกับไอ้เจ้าเมลวิ่งได้ฮะ เมลวิ่งก็เป็นแบบพี่เลี้ยงเด็กได้เนาะ อ่า ก็คือว่าวิธีการจับเนี่ย Cha เย็นจะบอกไว้อยู่ในรูปตัว ไอ แล้วกันนะทุกคน อ่า ก็อย่าลืมกดไปดูวิธีการจับไอ้เจ้าเสือตัวนี้ได้ พร้อมกับบอกประโยชน์อีกด้วย โอเค เดี๋ยวเรารอไอ้เจ้าตัวนี้โต แล้วเราจะให้ไอ้เจ้าตัวน้อยของเราเนี่ยมากล่าวปิดคลิปกันเลยดีกว่า สมาชิกใหม่ล่าสุดของบ้าน นี่ตอนนี้น้องก็จะโตแล้ว เหลืออีกแค่หนึ่งวิ ปึ้ม อ้าว ยังไม่โต อ๋อ อันนี้มันเป็นแบบว่า เฮ้ย เราน่าจะทันนะ ช่วงนี้น่าจะน่าจะวิ่งทัน น่าจะได้อีกสักหน่อยนึง นี่ ได้ด้วย โอเค นี่ตอนนี้ก็โตเต็มวัยพอดีเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดู status น้องกันเลยดีกว่า น้องเนี่ยมี status เลือดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย stamina ห้าร้อยหกสิบ blah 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 แต่ Cha เย็นว่า โอ้ damage โจมตี เดี๋ยวขอดูของพ่อกับของแม่ก่อนว่า damage โจมตีเท่าไหร่นะทุกคน ของพ่อกับแม่เนี่ย damage โจมตีอยู่ที่ อืม มีหนึ่งร้อยแล้วก็มีสี่ร้อยเนาะ อ่า เดี๋ยวขโมยอานพ่อมาใช้ดีกว่า <laughs> โอเค สีก็จะออกมาสีเหมือนพ่อนะทุกคน อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าสีเนี่ยคือ คือว่ามันจะแบบผสมรวมกันหรือว่ายังไงนะ อันนี้ก็ไม่รู้ระบบการ mating น้องๆเนาะ เอาล่ะ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ได้ทำการโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ เลี้ยงมากับมือเลยนะเนี่ยทุกคนนะ ถึงว่าพ่อแม่เขาจะไปจับพ่อจับแม่เขามา แต่ว่าลูกเขาเนี่ยประคบประหงมอย่างดีเลย โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปของการผสมพันธุ์ไอ้เจ้าเสือปีนต้นไม้ ก่อนลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ Cha เย็นด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าด้วยทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมสมาชิกใหม่ในบ้านหลังนี้ แล้วเจอกันฮะ